ใครไม่ได้กินซาลาเปาทอดในสไตล์เสี่ยวหลงเป่าที่ฮ่องกง ถือว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะ ถึงคนจะเยอะแต่รอไม่นานเลย เมนูของทางร้านมีให้เลือกเยอะมาก มีแบบ สอง ลูก สี่ ลูก หก ลูก ยิงขอแนะนำรส original กับรสทรัฟเฟิลและรสปู คืออร่อยมากๆ แบบแสงออกปากกันเลยทีเดียว ทางร้านจะมีซอสให้ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย จะบอกว่ารสทรัฟเฟิลคือหอมสุดๆ แป้งด้านนอกคือหนานุ่มกำลังดี น้ำซุปเข้มข้นมาก จุยซี่สุดๆ ลูกใหญ่ คำใหญ่ ดูในรูปก็รู้แล้วปะ กัดคำเล็กๆ ซดน้ำซุปเบาๆ แล้วกินส่วนที่เหลือ ทางร้านไม่มีโต๊ะให้กินนะคะ ต้องยืนกินหน้าร้าน
อืมไข่โคตรอร่อย
ยีนมารอบนี้ก็จัดไปกินสองวันเลยสิคะ
อืม
ใครมาฮ่องกงต้องมาลองกินให้ได้นะคะ ร้านอยู่ย่าน Tsim Sha Tsui ค่ะ เดี๋ยวยิมแปะพิกัดร้านไว้ใต้คลิปนะคะ